สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod อะไรแล้วเฉดอะไรสักอย่างแล้วลืมแล้ว shade menu อะ shade menu โอเค วิธีใช้ก็กด Ctrl แล้วก็ตัว C นะครับ Ctrl ค้างมาเลยกด C โอเค mod นี้ก็เหมือนกับคุณมี สูตรในเกมทุกสูตรไว้ในกระบาลเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันนี่ก็คือเสกปืนนะครับ มันจะมีแบบ อะไรหมวดหมู่ด้วย shotgun อะไรเนี่ยแหละ นี่ก็เป็นพวก rocket launcher ครับ อันนี้ก็เป็นพวกขว้างครับ ระเบิดอะไรแบบนั้นนะ gift นี่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร สามอย่างนี้ผมไม่รู้ กดกันดูเอาเองครับ นี่ก็ นี่ก็กระสุนไม่จำกัดนะครับ ที่เหลือไม่รู้ครับ <laughs> Weather ก็ผมใช้ไม่เป็นครับ พูดง่ายๆครับ เดี๋ยว ไม่รู้ศึกษาหน่อยนะ อันนี้ก็ ความต้องการระดับความต้องการครับ สมมติว่าเราติดดาวใช่ไหมเราก็กดเนี่ยเคลียร์เพื่อ ทำให้ดาวหายครับ อันนี้ก็ไม่มีวันติดดาว นี่ก็ล็อกไว้ครับแล้วก็เซตว่าจะ ให้ติดเท่าไหร่ครับ ติดกี่ดาว รู้สึกมันต้องกดที่ไอ้นั่นไง อะไรอะ อุ้ยเวียนยุง มันจะกดที่ของผมเป็นโน้ตบุ๊กนะ มันกดไม่ได้ ต้องกด ตัวเลขทางขวามือมั้ง อาจจะนะ ผมไม่เคยเซตเคยจะเคลียร์ ต่อไปก็ time คือเวลาครับ เวลาเร็ว ปกติ ช้า แล้วก็ stop แล้วก็เซตเวลาครับ ไม่รู้นี่ก็รถ เอ้ย เกี่ยวกับรถนั่นแหละครับ นี่ก็ซ่อมครับ รู้แค่นี้ เอ้ย เดี๋ยวคนอันนี้ก็เป็นการ spawn รถนะ มันจะมีหมวดหมู่ด้วยอะไรจักรยานเลยครับ ใช่แล้วเฮ้ย ไม่ใช่จักรยานดิ มอไซค์ครับ แล้วก็เรือ เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ รถสปอร์ตเหรอ ลองดูดิ sport car มันเขียนครับ โอเค ต่อไปกันเลย player เกี่ยวกับ player ครับ อะไรครับ เลือดเต็ม แล้วก็เกราะเต็มด้วยครับ นั่นครับ ต่อไปครับ Max อันนี้ก็เกี่ยวกับเลือดนะครับ รู้สึกจะให้แค่เลือดเต็ม ลองดู ทดสอบ ก็ไม่ค่อยแน่ใจอะ ไฟกัน ไม่รู้มันจะไฟหรือเปล่า เฮ้ย มา โอเค ต่อยมา ต่อยมาซีซ่า โอเค ไม่ลดว่ะ โอเคครับ แค่นี้ก็พอแล้ว ก็ ยิงทิ้งเลย เราไปดูกัน player แล้วก็ max โอเคครับ เกราะเต็มเลือดเต็มอะไรแบบนี้นะครับ ไปดูต่อ อันนี้ก็กระสุนเต็ม เลือดไม่จำกัด เงิน สามารถ เสกเงินได้ แล้วก็อะไรวิ่งไม่จำกัดเหรอ คืออะไรฟะ อ๋อ วิ่งแบบนี้ไม่จำกัดเลยครับ วิ่งไปได้ตลอดทางครับ จะกี่กิโลก็วิ่งเลยครับ ต่อไปก็ never ละ ไม่มีวันหิว ออกซิเจนนะ ออกซิเจนไม่มีวันหมด เวลาดำน้ำก็ออกซิเจนไม่มีวันหมดครับ Fighting Style นี่ก็มีแบบ หลายสไตล์ไง Boxing ก็เหมือนกับต่อยมวยครับ คาราเต้ก็เหมือนคาราเต้ครับ คิกบ็อกซิ่งอะไรอะเตะอะเตะ นี่ก็ถ้ามันถือมีดครับ ถ้ามันถือดาบก็ดูว่าถ้ามันถือดาบ เราต้องกดคลิกขวาแล้วก็กด F นะครับ มันถึงจะใช้กันแล้วนี่ดูท่าทุเรศมาก ไม่รู้มันฟันอะไรของมัน แต่มันก็ใช้ได้ ลองดูว่าใช้ได้ไหม เอาใช้ไม่ได้นี่หว่า คิดว่าจะเป็นเหมือนดาบ โอเคครับ ส่วนต่อไปก็เป็นของอะไรครับ traffic shade มั้ง นี่ก็เป็นแบบให้มองเห็นแต่ล้อครับ มองไม่เห็นรถอะไร นี่ก็ไฟเขียวตลอดทางครับ นี่ไม่รู้ครับ อันนี้รถเป็นสีเขียวทั้งเมืองครับ รถเป็นสีดำทั้งเมือง ต่อไปก็เป็นส่วนของแก๊งครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปลองใช้เอาเองครับ นี่ก็ spawn แบบพวกแก๊งครับ ตัวเห็นไหมครับ มาเป็นแก๊งเลย โอเค โทษ โอ้ set zone แก๊งได้ด้วย ต่อไปก็ พวก save game teleport อะไรอะปลดล็อก ทุกเกาะเหรอ มันก็ปลดล็อกทั้ง map มั้ง นี่ก็ jetpack อะไรอะจบภารกิจเหรอ มั้ง ให้ผมว่าใช่นะ มีจบภารกิจของเมืองด้วยลอสโตส นี่ครับ จบภารกิจจริงๆด้วย มันจะมีภารกิจให้เลือกจบครับ แบบไม่ต้องทำอะไร Jetpack ก็จะมี jetpack มาครับ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ตัวไป หมดแล้ว ก็จะเป็น teleport to marker ก็เหมือนกับเรา mark ไว้ครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค เราจะ mark ไว้ที่ จุดนี้ครับ แล้วก็ คลิกมาสุดท้ายครับ แล้วก็ teleport to marker ครับ มันจะแบบ warp ไปเลย เห็นไหมครับ จะ warp ไปเลย map อาจจะไม่โหลดนะฮะ มันโหลดช้า เออ ไม่ใช่ไม่โหลดหรอกครับ นี่ครับ teleport มาเลยครับ โอเค พอหมดแล้วครับ ไปดูวิธีลงกันเลย มาถึงช่วงสอนลงกันแล้วครับ ให้กดลิงก์ที่ description แล้วก็มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไปก่อน โอเค กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดไปเลย กดปุ๊บแล้วมันก็จะให้รอไปสักแป๊บหนึ่งครับ รอไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะมาเองนะ มันจะเก็บไว้ที่ท่าของ Windows 7 นะ แล้วกดที่ดาวน์โหลดไปเลย โอเค อยู่ตรงไหนว่า นี่ครับ เชดเมนู วิธีลงก็ไปที่ โฟลเดอร์เกมครับ แล้วก็เปิดอันนี้ออกมา ใครจะแตกไฟล์ก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ แต่ผมสะดวกครับ กดตามผมเลยนะครับ ขอเนี่ยโอเค ไม่รู้จะมีมาหลายอันทำไมครับ มันเหมือนกันครับ แต่ผมก็ลงได้เล่นได้ด้วย โอเค เข้าไปที่ Kio นะครับ ใครยังไม่มี Kio เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดไว้ที่ description นะครับ เอ้ย ไอ .cs นี่ให้ใส่ไว้ที่ Kio ครับ แล้วก็ไอ .fxi นี่ก็ให้ใส่ที่ Kio อะไรอ่ะจำไม่ได้ ลืมละ <laughs> ครั้งก่อนยังจำได้อยู่เลย โอเค ใส่เข้าไป แค่นี้เสร็จครับ โอเค บาย